เบิ่งเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งความดกของเขานะครับ อันนี้เป็นการเก็บเอาเมล็ดพันธุ์นะครับเด้อนี่วิธีการที่พี่น้อง ชุดชุด ชุดเอาเมล็ดพันธุ์พี่น้องต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับเด้อนี่ ถ้าฝนบ่ทันมาลงง่ายเขาก็ ปล่อยให้เขาแห้งคาต้นทั้งทีนะครับซึ่งเขา เก็บไปแล้วเขาก็ไปพึ่งแดดอีกจัก แดดสองแดดนะครับแล้วเขาก็ปลูกได้เลยบ่ต้องสวัสดีกันยามแลงๆนะพี่น้องเด้อ
ครับมื้อนี้ก็มาแช่น้ำ
มื้อนี้เขาก็มาเก็บนะครับ เมล็ดพันธุ์บักถั่วพุ่มพันธุ์ขาวกรอบนะครับซึ่ง เขาปล่อยให้มันแห้งนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับก็มีอยู่บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละประมาณนี้แหละครับ นี่แหละเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับที่ว่ามันแห้งคาต้นเลยนะพี่น้องนี่ครับนี่ นี่ครับบ่ต้องห่วงว่ามันสิบ่งอกนะครับ นี่นะครับแตกอย่างดีนะครับนี่อันนี้คือพร้อมส่งได้เลยเด้อครับเด้อเพราะว่าคนถามมาหลายเติบนะครับนี่ ถามมาทุกมือนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ยังเก็บได้คือเก่าเด้อครับเด้อนี่กินได้พร้อมนะครับนี่ เมล็ดพันธุ์ พื้นบ้านนะครับเด้อนี่ แห้งปลูก แห้งดกนะครับนี่พันธุ์นี่ จนผลิตในบ่ทันนะครับ เอาไปต่อยอดกันได้บักคักเลยนะครับเบิ้งเบิ้งนะครับเด้อ ความดกของเขาที่เขาปล่อยให้มันแห้งนะครับเนี่ย แต่ว่าชุดที่จะขายฝักนะครับ ปลูกแล้วประมาณ สิบกว่าร่องนะครับ สิบกว่าร่องที่ว่าเขาที่ขายไอ้ ไอ้ลูกของเขานะครับหรือว่าขายหมากเขานะครับเนี่ย สิบกว่าร่องนะครับ ชุดนี้ก็บ่หลายนะครับมันมีอยู่ สี่ร่องนะครับกับบ่ยาวดอกครับพี่น้องแต่ว่าเขาเก็บเอาเมล็ดพันธุ์นะครับชุดนี้นะครับเนี่ย แห่งขาต้นนะครับเนี่ย ฝนสิลงแล้วครับเดี๋ยวมันสิงอกขาต้นนะครับเขาต้องเฝ้าเก็บออกนะครับชุดนี้ อืม กินไปพร้อมเก็บไปพร้อมนะครับ ไปใส่ฝนแล้วก็มาเก็บนะครับแต่พอถุงปุ๋ยไปบุ่นนี่ นี่เฝ้าเก็บป้ามันฝนมาแล้ว นี่คือจุดนี้นะครับได้ งอกดีนะครับดอกบักทั่วภูมิเฮางอกดีเป็นตะไน ความดกนี่ไม่ต้องสืบครับ โอ้ย ทั้งกินทั้งเบาพี่น้อง อือหือ ดก เก็บให้ได้ถุงทองถุงปุ๋ยแล้วมันจังสิได้พอพี่น้องเฮา ใส่ ได้จักถุงปุ๋ยแล้ว ไม่รู้จักวัดดีเอฟซีเลย
สวัสดีค่ะ
เออ แล้วก็ออกดอกเรื่อยๆนะครับนี่ เปิดแต่แต่ไหนมันเพียงใด ให้พี่น้องเขาเบิ่งดูอันนี้แกะได้เลยบ่รุ่นนี่
แกะได้เลย
แต่ใส่แกะแกะพี่น้องเขาเบิ่งดู คืองอกงอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ว่าไหนมันแตกๆนะมันก็ยังงอกคือเก่าเด้อพี่น้องงะบ่เกี่ยวกับไหนน้อยไหนใหญ่นะครับนี่แห้งคอลอยอย่างดีนะครับนี่ นี่ไปว่านใส่เกิดหันแล้วก็ดูแลง่ายพร้อมนะครับ นี่เอาละวะ <laughs> นี่ครับ เมล็ดพันธุ์โคตรสวยนะครับ เนี่ย เมล็ดพันธุ์งามๆไปเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง จ้าๆนะครับ ได้เป็นถุงปุ๋ยแล้วพี่น้องมันมีอยู่สี่ร่องนะครับ หมูกำลังสีแห้งกับมีนะครับ ได้ยังสี่แล้วเขากับวาน วานไปทั่วตีบตัวแดงมันก็เกิดนะครับ ถั่วพุ่มพันธุ์ขาวรุ่นนี้แกะได้เลยนะครับ <coughs> เบิ่งเอาโลดพี่น้องมันดกบ่ดกเบิ่งเบิ่งหน่วยแห้งของเขานะครับ เขาปล่อยมันแห้งคาต้นเลยนะครับ เนี่ยเบิ่ง ความดกของเขาครับ
เท่าไหร่สารเป็นรุ่นเทียละจบตัวนี้
นี่นะนี่นะ พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ครับ ดกคักดกเนี่ย เจอเห็นหล่อนเด้อ
ราคาว่าคนนี้คือวันที่หานี่แล้วออกไปส่งทั่วกันนะมา
ดกคัก
เจ็บอยู่คุณก็เจ็บจน
จนบ่หวาดด้วย
เทียละสี่ของปุ๋ย ทุกวันก็เสีย นั่งตากแดดอ่อนอ้อยอยู่เนี่ย
นี่ก็เจ็บเอาเรื่อยๆนะครับได้เรื่อยๆ ลองเบิ่งเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งความดกของเขานะครับ อันนี้เป็นการเก็บเอาเมล็ดพันธุ์นะครับเด้อนี่วิธีการที่พี่น้อง ชุดชุด ชุดเอาเมล็ดพันธุ์พี่น้องต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับเด้อนี่ ถ้าฝนบ่ทันมาลงง่ายเขาก็ ปล่อยให้เขาแห้งคาต้นทั้งทีนะครับซึ่งเขา เก็บไปแล้วเขาก็ไปพึ่งแดดอีกจัก แดดสองแดดนะครับแล้วเขาก็ปลูกได้เลยบ่ต้องแช่น้ำนะครับเด้อพี่น้องเด้อหลายๆคน นะครับ พิมพ์มาถามว่าต้องแช่น้ำบ่เนาะนะครับแต่ว่าบ่ต้องแช่นะครับเด้อคือไปแกงสิปลูกได้เลยนะครับงอกทันทีนะครับบ่เกินสามมื้อครับแต่พะเยาะพะแยะออกมานะครับ นี่แต่ว่าถ้ามันแห้งจังซี่แล้วถ้า ช่วงฝนลงครับให้พี่น้องฟ้าวเก็บหนีจาก หนีจากฝนนะครับเพราะว่ามันสิงอกคาอันนี้เลยนี่ มันสิงอกคาไอ้ฝักของเขาเลยนะครับบักถั่วพุ่มพันธุ์นี่ นี่ แล้วกะการดูแลรักษาก็บ่ได้ยากนะครับมันเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับซึ่งดูแลง่ายมากนะครับแม่นปลูกทิ้งไว้นะครับเขาลืมนะครับเขาก็ได้กินหน่วยคือเก่านะครับนี่
ปลูกทิ้งไว้เขาแต่มาพอนี่
ครับเนี่ยนี่แหละ ปลูกทิ้งไว้เลยนะครับเนี่ย คือบ่ต้องดูแลรักษายากเพราะว่ามันบ่แม่นเมล็ดพันธุ์ที่ ตัดต่อพันธุกรรมมานะครับเพื่อว่าใส่สิได้ใส่สารเคมีนะครับคือเขาปลูกไว้ในโคกในป่าจังไดก็ได้กินนะครับเพราะว่ามันเป็นเมล็ดพันธุ์พันธุ์พื้นบ้านอีหลีนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้นะครับ นี่หลายๆคนถามมาว่า นะครับมันจะเอาแนวได้บ่นะครับ ผมเอาหัวรับประกันเลยนะครับนี่ ถ้าบ่ถ้าเอาแนวบ่ได้นะครับผมส่งคืนไปให้เป็นถุงปุ๋ยนะครับเนี่ย เนี่ยตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาก็เก็บจากมันมีอยู่แค่บ่กี่ฝักนะครับที่ผมท้อมเอาแนวนะครับภาษาอีสานเขาเอิ้นจนทุกมื้อนี้นะครับกระจายไปอยู่ทั่วประเทศไทยแล้วก็เป็นการรักษา นะครับพันธุ์มันไว้ ซอยๆกันนะครับแล้วก็ ขยายผลนะครับ เฮ็ดเป็นการ ได้ได้ปลูกกินปลูกขายพร้อมนะครับเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่ว่าลูกมันงามอีหลีไหมพี่น้องเบิ่ง งามอีหลีเด้ เนี่ย
อันนี้ปลูกทิ้งไว้
ครับ คือปลูกในโคกในป่าทิ้งๆไว้ในกระท่อมนานะครับ เดือนหนึ่งจังไปเบิ่งนะครับเฮาได้กินน้อยมันเลยล่ะครับเดือนกว่าๆนี่ โอ้ย แห้งแล้งแห้งหวานนะครับพี่น้องเด้อ แห้งแล้งแห้งหวาน
โอ้ยหันยังกรอบทุน
ขอยังว่าแห้งแล้งแห้งหวาน
เขาตายหันเข้านั่นน่ะ
อือหือ
ยังด้วยปลายังกรอบดี
แห้งแล้งแห้งหวาน
ลูกค้ากับเขาอ่ะ สามห้าบกตัวอยู่
เป็นไง ขายได้มือละจักรถซาเล้ง
โอ้ยบ่ได้ขายตรงเนี้ยพันอย่างเดียว
นี่นะครับกะมาขายเรื่อยๆพี่น้องเด้อทั้งปักทั้งเมล็ดพันธุ์แหละ อิ่มหอดแทนเขา อันนี้มันแก่ได้เลยนะครับเด้อ ว่าติแก่เอาอันปลูกอันนี้ได้นะนี่นะ แกปลูกโน้นต้นหาดนี่เด้รุ่นต่อไป
อะไร
อืม ว่าจะแก่ เพราะว่ามันบ่มีเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ปลูกแล้ว
อ๋อเขาแป้หมูของป้าแกลูกกันได้หมูป้าไว้เอาหมูนั่น
ว่าอันนี้มันแห้งสนิทเลยเด้นี่
อันนั้นยังแห้งเข้ากันเอาหมูป้าแกไว้
อืม เพราะว่าจะเอามาปลูกให้มันเต็มมัน
พอเดียวเขาแซ่ก็ได้ถ้าเขามั่นใจหมูใดมันฟูนี่มือหนึ่ง
หลายๆไหลเลยนะ นั่นแหละ
เขาสิมั่นใจเลย
นี่เนาะ โอ้ยงอกดีอันนั้นที่ว่ามันงอกมาให้งอกดีครับเดี๋ยวพี่สิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งตอนที่ผมปลูกทิ้งไว้แต่ว่าบ่ทันได้ถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งเด้อ ปลูกทิ้งไว้นะครับ เครื่องเดือนแล้วบ่ทันได้ย่างไปเบิ่งมันอยู่
ถ้าเขามั่นใจเขาอ่อนแจก็ได้มือสองมือแต่มันถ้ามันไข่ก็แสดงว่าแน่นอนเกิดแน่นอน
อืม อืม
ถ้าไหนบ่ไข่ก็แสดงว่าเกิดเขาก็ไปลงดินเลย
เพราะว่าเดี๋ยวมาปลูกอีก นู้นต้นหาดอีกหลายสิบร่องนะ เดี๋ยวมาปลูกไว้อีกนั้นเป็นรุ่นรุ่นเป็นรุ่นที่สอง เพราะว่ารุ่นแรกมันที่ว่าเอามาเหมือนนั้นที่ว่ามันงอก มันอันนั้นหรอไหม มันงอกเบิดหรอ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สอง เดี๋ยวมาปลูกเป็นไรเลยนะพี่น้องนะรุ่นต่อไปนี่ แกปลูกเป็นไรเลยนะครับ ปลูกทิ้งไว้นะครับพี่น้อง <laughs> ปลูกรักษาพันธุ์มันนะครับ เก็บเห็นหล่อนเนี่ย
เอ้ยมาเก็บอีกมันมันเด้อ
อืมว่า
มาเก็บอีกคนนี้เด้มืออื่น มืออื่นเขาว่าเป็นมือเฮ้ย นี่คนละ
โอ้ยกบกำกำเอากำเอาเลยเนี่ยครับ
มันดก
ต้องเอาแนวพร้อมพี่น้องเพราะว่า เขาเจ้าสั่ง สั่งมาแล้วเขาบ่มีของให้นะพี่น้องมันก็อยากอายเพิ่นนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นพันธุ์มีก็มีแต่คนอยากได้แหละครับพี่น้อง เวลาเพิ่นถามมาเขาบ่มีให้เขาจักจังไดนะครับเกรงใจเพิ่นว่าให้เพิ่นรอ ก็รอเป็นบางครั้งฝนมันลงเพิ่นก็อยากปลูกเลยนะครับ มันเป็นชุดชุดขยายพันธุ์นะพี่น้องเด้อเพราะว่า เขาบ่ได้ส่งให้หลายนะครับเพราะว่าเขาก็เอาไปแต่ปลูกเขาคือกันนะครับ แล้วก็ต้องแบ่งให้คนอื่นนำนะครับที่เพิ่นอยากได้คือกันนะครับ คือเขาปลูกครั้งเดียวนะครับเขาเก็บบางทีละเบิ่ง เบิ่งสองในมันแตกภูมิออกมานะครับเบิ่งแล้วมันได้ ในมันบ่แม่นว่าได้น้อยๆนะครับ ก็เป็นบักถั่วพุ่มพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ที่เขาปลูก ปลูกแบบทิ้งๆไปเลยนะครับ ปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับนี่
แต่ที่ร้านบ่ได้นี่เนาะ
เนี่ย ก็ยังได้อยู่นะครับ กะหน่วยหลาย หลายเติบพี่น้อง เก็บจนข้านนะครับ นะครับวันนี้ก็เก็บนะครับเมล็ดพันธุ์ถั่วพุ่มนะครับกำลังเดียวอีกสองร่องนะครับพุ่นนะ เต็มเลยนะครับพุ่นนะ หลายครับ เนี่ยเบิ้งพี่น้อง
น้ำเนาะ อันนี้นัดไปขายนัดเนาะ
นี่นะนี่นะพี่น้องเบิ้งเอา นี่นะนี่นะมันบ่แม่นดกธรรมดานะครับ กำลังแตกช่อมาอีกนะครับนี่แห้งแล้วก็ได้นี่แตกช่ออีกนะครับบ่แม่นว่ามันของเล่นๆเด้นี่ มันแตกช่อให้เฮาอีกเสยเด้ พุ่นนะเบิ้ง เบิ่งเอาโลดพี่น้องเบิ้ง เนี่ยพี่น้องกะ รับรองได้แท้ทุกคนนะครับที่ว่าผมบอกว่าอีกจักเป็นอาทิตย์นะครับจังเอาเด้อจังซี่นะครับบัดนี้พอพอมีให้แล้วนะครับนี่ นี่แล้วก็ของผมก็สิจงไว้ปลูกคือกันนะครับ นี่พาเบิ่งดูของเขาที่ว่ามัน แตกมาเรื่อยๆนะครับนี่ นี่เนาะมื้อหนึ่งแก่แล้วมื้อหนึ่งก็ยังออกมาเรื่อยๆเสยนะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ปลูกทิ้งๆใส่กระถางไว้ก็ได้กินเลยตลอดนะครับนี่เรื่อยๆนะครับพอมันสิเบิดเท่ากับปลูกอีกนะครับเอาเมล็ดพันธุ์จงไว้น้ำต้นมันแหละครับพอมันแห้งปุ๊บเขาก็แกะไปปลูกเลยนะครับนี่เพราะมันบ่ได้ขาดบักทั่วบักทั่วกินได้ทุกมื้อเลยนะครับนี่ เนี่ยเก็บขายได้ทุกมื้อคนกินทุกมื้อกินดีนะครับบักทั่วนะครับ บักทั่วพุ่มเขาเนี่ย พี่น้องเบิ่ง กินอีกจักหน่วยก่อนเบิดสามหน่วยแล้ว
ป้าก็เก็บไว้
อืมกรอบครับพี่น้อง
ยังกินเลย
หวานครับอืม อืม เบิดสามแล้วพี่น้องอิ่มแทนเขา นะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ